อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการวัดตัวตัดเสื้อกุรงสำหรับเด็กผู้ชาย และก็ตัดเสื้อมินิกุรงค่ะสำหรับเด็กผู้หญิงนะคะ น้องชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุสุดารักษ์มหามัดค่ะ
สุธารักษ์มากเหมือนวันนี้หนูจะมาเป็น นางแบบตัดมินิกุรงนะคะ สวัสดีค่ะหนูชื่อ ชื่อเด็กชายอะไรครับ
อนาคิมสุขเจริญ
เด็กชายธนาคิมสุขเจริญวันนี้จะมาเป็นแบบตัดเสื้อกุรงแบบซิปนะคะเป็นจะมาให้มาวัดตัวตัดเสื้อกุรงเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเด็กผู้ชายกันก่อนเลยวิธีการวัดตัวเสื้อกุรงผู้ชายนะคะ อ่ะตรงสายวัดที่เราเคยบอกไว้ว่าเราต้องมีสองเส้นเพราะว่าเส้นหนึ่งเราจะไว้ผูกเอวตรงนี้นะเพื่อให้รู้ว่าสัดส่วนของเอวอยู่ตรงไหน นะคะ อ่ะหันหน้าตรง อ่ะหันทางนี้ลูก อันดับแรกนะคะเสื้อกุรงเสื้อกุรงนะคะถ้าจะสวยอ่ะก็คือคอเสื้อต้องสวยเราจะเน้นการวัดตัวจากตรงนี้คือคอนี่สำคัญมากนะคะเวลาวัดคอ เราต้องวัดรอบคอด้วยอ่าเงยหน้านิดนึงเอาตรงๆปกติค่ะ รอบคอปกตินะคะ แล้วเราใช้นิ้วชี้เราใส่เข้าไปหนึ่งหนึ่งนิ้วนะคะเพื่อให้เป็นรอบคอเวลาวัดตัวต้องทำอย่างนี้นะคะ คอจะได้ไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไปคอเสื้อต้องวัดตัวแบบนี้ นะคะแล้วก็วัดรอบอกค่ะ อันนี้วัดตัวตัดเสื้อกุรงอย่างง่ายๆนะคะ วัดรอบอก วัดรอบอกแล้วก็เอาแบบใส่นิ้วเข้าไปสองนิ้วนะคะใส่นิ้วอย่างนี้เข้าไปในสายวัดสองนิ้วเพื่อไม่ให้แน่นเกินไปนะคะ แล้วก็วัดตรงนี้อย่างนิดนึง ตรงนี้จะมีปุ่ม จะมีปุ่มที่เอ่อเวลาปุ่มคอเราอะค่ะเวลาเราวัดตัวเสื้อเราจะต้องเอาสายวัดวางที่ปุ่มนี้นะคะแล้วก็ให้มาถึงตรงเอวตรงเอวที่เราผูกไว้ตรงนี้คือตรงช่วงเอวตรงนี้จากนี้ถึงเนี่ยเราจดเอาไว้นะคะว่าเท่าไหร่ แล้วก็เวลาเราวัดความยาวของเสื้อให้เรากระเถิบสายวัดมายืนยืนนิ่งๆ กระเถิบสายวัดมาที่อยู่ตรงข้างบ่าตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ลากลงมาเสื้อกุรงที่จะสวยงามก็คือเสื้อกุรงที่สวยงามให้เราวัดความยาวจากตรงนี้ลงมาถึง ปล่อยมือตรง
ค่ะ
อ่ะปล่อยมือตรงให้เราวัดมาถึงแค่ หัวนิ้วโป้งนะคะ ให้ความยาวเสื้ออยู่ตรงนิ้วโป้งที่ปล่อยมือเวลาเราปล่อยมือให้ความยาวอยู่ตรงนี้ตรงนี้ของตัวของของตัวหุ่นนะคะ แล้วก็วัดไหล่หันหลังค่ะ ไหล่ก็คือตรงนี้จะมีปุ่มไหล่ปุ่มไหล่จะมีกระดูกแข็งๆตรงนี้สองข้าง เราก็จะใช้วิธี วัดวัดจากปุ่มไหล่ข้างหนึ่งขึ้นเฉียงนิดนึงนะคะผ่านปุ่มคอตรงนี้ผ่านปุ่มคอแล้วก็มาชนไหล่อีกข้างหนึ่งตรงนี้นะคะวิธีวัดเสื้อที่สวยงามนะคะเราจะเอาแค่ปุ่มไหล่นะคะ แล้วก็วัดความยาวของด้านหลังนะคะ ความยาวของด้านหลังเราก็จะวัดจากปุ่มตรงนี้ลงมาถึงเส้นนี้เหมือนกันเส้นที่เราเอาสายวัดผูกตรงเอวไว้นะคะ หันหน้าค่ะ หน้า อ่ะแล้วก็เวลาแขนแขนเมื่อกี้เราเวลาเราวัดตัวเราจะวัดจากปุ่มวัดไหล่จากปุ่มไหล่ทางนี้ถึงปุ่มไหล่ฝั่งนู้นเวลาเราวัดแขนนะคะเราก็จะต้อง อันนี้ปล่อยครับ เราก็จะต้องเอาสายวัดวางตรงปุ่มไหล่เหมือนกันและความยาวของเสื้อกุรงนะคะก็คือถ้าเป็นตัวแขนสั้นเนี่ย ถ้าเป็นแขนสั้นเราจะวัดให้ ให้อยู่เหนือข้อศอกนิดเดียวนะคะ นี่นะคะเราจะวัดจากปุ่มไหล่ตรงนี้ปุ่มไหล่เหมือนเดิมแล้วก็มาถึงเหนือข้อศอกถ้าเป็นข้อศอกเลยตรงรอยหักศอกงอแขนลูก อ่ะถ้าเกิดงอแขนอย่างนี้เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วเราหดจากตรงนี้ขึ้นมาครึ่งหนึ่งก็คือมันจะอยู่ตรงข้อพับตรงนี้พอดี กล้องมองเห็นไหมคะตรงนี้ ให้ให้เห็นตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยเราเราเราจะวัดแขนเสื้อกุรงถ้าเป็นแขนสั้นเราจะเอาแค่ตรงนี้ก็คืออันนี้คือแขนที่สวยงามอ่ะยืดแขนลง และถ้าเป็นแขนยาวนะคะเสื้อกุรงแขนยาวเราก็จะให้เลยปุ่มมือ ให้อยู่ประมาณนี้นะคะ ปุ่มข้อมือปุ่มข้อมือน้องจะอยู่ตรงนี้แต่เวลาทำเสื้อกุรงเราจะต้องให้ปิด ให้ปิดปุ่มข้อมือลงมาอีกเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วนะคะตรงนี้คืออันนี้คือถือว่าสวยงามแล้วก็เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะอันนี้สำหรับน้องผู้ชายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเสื้อกุรง ต่อไปเราจะวัดตัวตัดมินิกุรงเหมือนกัน มินิกุรงของเด็กผู้หญิงก็จะประมาณคล้ายๆกันนะคะ อ่ะ ตรงนี้มินิกุรงของผู้หญิงเราไม่ต้องวัดรอบคอได้นะคะเพราะว่าตัวเนี้ยเราไม่ได้เน้นตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำคอกลมธรรมดาเพื่อเวลาน้องคุมฮิญาบจะได้ไม่ต้องร้อนอึดอัดตรงนี้นะคะเราก็จะเริ่มจากยาวหน้าเหมือนกัน ปุ่มตรงนี้ ปุ่มตรงนี้นะคะปุ่มกระดูกคอมาถึงเอวอันนี้คือส่วนที่เราจะไว้ใช้สร้างแบบนะคะ
ขยาย
ตรงนี้สำคัญ วัดตัวนะคะเราจะเริ่มจากปุ่มนี้ปุ่มคอตรงนี้เหมือนกันลงมาถึงตรงนี้นะคะ ลงมาถึงตรงนี้ อันนี้คือจดไปก่อนนะคะหนึ่งแล้วเวลาเราวัดความยาวมินิกุรงของน้องนะคะก็คือจะต้องยาวเพราะว่า มันจะมีสองแบบมินิกุรงมันจะมีตัวสั้นแค่นี้ กับตัวยาวไปเลยที่เป็นเหมือนโต๊ะนะคะ เราก็จะแตะปุ่มข้างคอนี้มาเหมือนกันแล้วตรงนี้เราจะเอาถึงหัวเข่านะคะให้ปิดเข่านิดนึงหัวเข่าอยู่ตรงนี้เราก็จะเอาชุดให้ยาวปิดใต้เข่านะคะตรงนี้คือหนึ่ง step แต่ถ้าเป็นชุดยาวเลยถ้าเป็นชุดยาวเลยจะต้องเอาไว้ใต้ตะตุ่มนี้นะคะ เราก็จะวัดให้ยาวพอถึงตะตุ่มปุ๊บเราก็เอาให้ปิดตาตุ่มนิดนึงนะคะ อันนี้คือชุดมินิกุรง แล้วก็เราก็จะวัดถ้าเป็นมินิกุรงจะไม่ได้ทำจะไม่ได้วัดรอบคอตรงนี้ แต่เราจะมีช่วงความกว้างของหน้าอกนะคะ ความกว้างของหน้าอก เพื่อเราจะเอาไว้เป็นเกณฑ์ในการสร้างแบบนะคะ ตรงเราจะวัดจาก รอยหนีบของรักแร้สองข้างนะคะ ชนกันอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาวัดรอบอกค่ะ ตรงนี้ถึงตรงนี้ได้เท่าไหร่จดไว้นะคะ แล้วก็เราก็มาดูรอบอก รอบอกใส่นิ้วเข้าไปสองนิ้วเหมือนเดิมนะคะ แอะอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาวัดบ่าหลังค่ะ อันนี้เป็นแบบง่ายๆนะคะ ข้างหลัง ข้างหลังของเด็ก ถ้าเป็นเสื้อของผู้หญิงมันจะเป็นตัวยาว เวลาถ้าเราไม่วัดตรงเนี้ย เวลาเราสร้างแบบไปแล้วเดี๋ยวมันตึงจะทำให้น้องอึดอัดนะคะ ข้างหลังนี้ก็เหมือนกัน เราก็จะวัดจากรอยพับแขนฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จดเอาไว้ แล้วบ่า อันนี้คือบ่า แต่เวลาวัดไหล่ก็เหมือนกัน ไหล่เราต้องวัดจากปุ่มไหล่ฝั่งนี้ถึงปุ่มไหล่ฝั่งนี้ แต่เราจะไม่เอาตรงอย่างนี้นะ เราจะเฉียงขึ้นไปตรงปุ่มคอตรงนี้นะคะ เฉียงขึ้นไปปุ่มคอนิดนึง แล้วก็ลงอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไหล่คนเรามันจะลาดอย่างนี้เนาะ อันนี้ไปวัดตัวแบบผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เราจะไว้ทำแบบง่ายๆ ปุ่มนี้ถึงปุ่มนี้ก็คือได้ไหล่สองข้างนะคะ เราจดไว้ แล้วเวลาเราวัดแขนนะคะ มินิกุรงจะต้องเป็นแขนยาวเท่านั้นนะคะ เราจะวัดจาก ปุ่มไหล่ตรงนี้นะคะ ลงมาถึงข้อมือ ข้อมือตรงนี้ ข้อมือตรงนี้จะมีตุ่มอยู่หนึ่งตุ่มนะคะ เราก็จะวัดผ่านตุ่มนี้ลงมาครึ่งนิ้ว ถ้าเป็นมินิกุรงของผู้หญิงนะคะ หรือว่าหนึ่งนิ้วก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ เพื่อให้มันยาวนิดหนึ่ง โอเค นี่นะคะ เราวัดจากปุ่ม ยืนตรงๆหลุกหลังตรงเลยอ่ะอย่าห่อไหล่ ปุ่มไหล่อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะวางจากปุ่มไหล่ แล้วก็ให้ผ่านข้อศอก ผ่าน ผ่านปุ่มข้อมือตรงนี้มานะคะ ปุ่มข้อมือน้องจะอยู่ตรงนี้ เราจะเอาลงจากปุ่มตรงนี้มาอีกครึ่งนิ้ว หรือบางคนชอบยาวๆหน่อยให้มันเรียบร้อย เราก็จะลงมาหนึ่งนิ้วเหมือนกันนะคะ เพื่อความเรียบร้อย มินิกุรงจะต้องเป็นแขนยาวนะคะ เพราะว่าเป็นชุดของเด็กผู้หญิงนะคะ ความยาวของข้อมือจะอยู่ตรงนี้นะ โอเค แล้วเราก็จดไว้ค่ะ และเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะไปสร้างแบบกันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ